เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโรคที่เป็นยอดฮิตตอนนี้ที่นอกจากโรคโควิดแล้วเนี่ยยังมีโรคอะไรอีกบ้าง นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพลงของเอิงทุกๆคนเลยนะคะ เรากลับมาอยู่กันที่รายการเกษตรสู้สาระน่ารู้กันอีกแล้วค่ะ แล้ว EP นี้ก็เป็น EP ที่ 12 แล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เอิงจะมาเสนออะไรไปติดตามชมกันเลย เพื่อนๆคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโรคที่เป็นยอดฮิตตอนนี้ที่นอกจากโรคโควิดแล้วเนี่ยยังมีโรคอะไรอีกบ้าง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เอิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับผักผลไม้นะคะ ที่ต้านโรคมะเร็งนะคะ และรับรองนะคะว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปหาซื้อหรือว่าเสียตังค์ที่ราคาสูงราคาแพงนะคะ แค่เพื่อนๆเนี่ยนำที่เอิงแนะนำไปใช้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ยารักษาโรคมะเร็งหรือบรรเทาโรคมะเร็งได้แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เอิงขออนุญาตยกตัวอย่างเพียงแค่ 3 ชนิดมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันก่อนค่ะ ชนิดแรกเลยนะคะ นั่นก็คือกระเทียมค่ะเพื่อนๆ หรือสิ่งที่แวมไพร์เกลียดที่สุดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะ กระเทียมเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อที่อยู่ในจานเพาะเชื้อได้นะคะ แถมยังกระตุ้นการทำงานของร่างกายนะคะ ให้ช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ชนิดที่2นะคะ นั่นก็คือแคโรทีนอยด์ค่ะ แต่ไม่ทำให้เราน้อยนะคะเพื่อนๆ เอิงล้อเล่นค่ะ แคโรทีนอยด์เนี่ยนะคะ จะพบได้ในพืชและผลไม้ที่มีสีเขียวและสีส้มนะคะ แถมตัวแคโรทีนอยด์เนี่ยยังเป็นพิษต่อเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ อย่างที่3นั่นก็คือถั่วนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถั่วเนี่ยมีสาร protease inhibitor อยู่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 อย่างที่เอิงได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมไป ถ้าเพื่อนๆทานแต่ของมีประโยชน์เนี่ย รับรองนะคะว่ามะเร็งเนี่ยอยู่ห่างไกลจากเราแน่นอนค่ะเพื่อนๆ แต่ของดีของเอิงยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เอิงยังมีของดีมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกค่ะ นั่นก็คือ ของดีจากเกษตรสู้นั่นเองค่ะ น้องมีชื่อว่า Nsmax Pro นะคะ ที่ช่วยป้องกันเชื้อราแมลง และโรคพืชนั่นเองค่ะ Nmax Pro เนี่ยนะคะ ช่วยป้องกันกำจัดหนอน และทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยลดน้อยลงอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังมีสารนะคะที่ช่วยยับยั้งการวางไข่ของแมลงได้อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์นางเยอะมากๆจริงๆนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ฟังเอิงอยู่และสนใจสั่งซื้อสินค้าในตอนนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะสามารถสั่งซื้อได้ในทางช่องทางเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์เนี่ยให้เพื่อนๆ search คำว่าเกษตรสู้เพื่อเกษตรนะคะ และช่องทางของเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ช่องทางของเรายังมีทั้งช่องทาง Lazada แล้วก็ Shopee ด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะรับรองนะคะว่าราคาเนี่ยเป็นมิตรต่อผู้ซื้อแน่นอน และถ้าเพื่อนๆสนใจจะสั่งซื้อใน Shopee นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ย search คำว่าเกษตรสู้เพื่อเกษตรนะคะ แต่ถ้าเป็นช่องทาง Lazada เนี่ยให้เพื่อนๆ search คำว่าเกษตรสู้ Farmer Fight นะคะ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ช้อปปิ้งอย่างหนำใจแล้วล่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ EP นี้ EP ที่ 12 นะคะ แล้วมาเจอกับเอิงได้ใหม่ EP หน้านะคะ ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3 โมง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเนี่ย ให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอิงได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอิงขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ มาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะ บ๊ายบายค่ะ
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้